หนึ่ง
นะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ อ้าวเมื่อสักครู่นะครับเนาะก็มีทาง ผู้สมัคร นะครับ เบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับมาหาเสียง นะครับพี่น้องเนาะ
ผู้สมัครเลย
ผู้สมัครเป็น นายกเทศบาลตำบลกกตูมเขต1นะครับรวมไปถึงท่าน ผู้สมัครลงสทนะครับพี่น้องเนาะสทมาหาเสียง นะครับเมื่อสักครู่นะครับอ่ะ หลังจากที่ลงคลิปไปนะครับพี่น้องก็ แม่มาต่อยก็นอนอีกนะครับพี่น้องเอ๋ย นะคืนนี้สงสัยจะไม่ได้ไปกรีดยาง นะครับ ใช่ไหมแม่ ลำพังจะเดิน ก็เหนื่อย โอ้สงสัยจะผอมเนาะเจ้าเนาะ กินข้าวไม่ได้เลยนะครับทุกท่าน เอา เล่าอาการมาดูสิ มันเป็นยังไง นะ มันเป็นยังไง
เมื่อวานนะพ่อน่ะไปเล่นบ้านแม่หลิว
อืม
ถือมะม่วงมันไป2 ลูก
อืม
พากันกินลูกหนึ่ง
อืม
กินเสร็จแม่หลิวก็ไปเอา ขนุน
แมงขนุน
แมงขนุน คั่วนะมาสู่กิน
อืม
กินกับข้าวแล้วก็จ้ำแจ่ว
อืม
ก็ไม่ได้กินเยอะมันก็มีทั้งตัวเท่านิ้วโป้งเท่านิ้วมือนิ้วชี้นี่แล้วก็ตัวน้อยๆนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้กินเยอะหรอก แต่รู้สึกว่าในไส้มันนะ
อืม
มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยแต่มันกินเข้าไปแล้วรวมๆแล้วก็มันก็มันๆนะ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าจะตัวเองจะเจ็บท้องเนาะ
กินแล้วมันออกอาการทันทีหรือว่ายังไง
จน บ่าย4 โมงหุ่น
อืม
กินแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็ไปเล่นตามปกติ
อืม
4 โมงเขาลงมานอนแล้วก็รู้สึกว่าท้องนะ มันปั่นป่วนเหมือนมันมีอะไรมาบิดไส้
อืม อืม เนาะพี่น้องก็เลย
แล้วก็เข้าห้องน้ำมาตลอด
เที่ยวเข้าห้องน้ำมาตลอด เหนื่อย ตูด
เมื่อยขา
<laughs> เมื่อยขา อร่อยปากบ่ลำบากตูด นะครับพี่น้อง FC
ก็กินเราได้ครั้งหนึ่งนะเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะ
มันกินพอกระเทินมั้ง
วัวเต็มจานหนึ่งเรากิน2 คน
หรอเอาพูดถึงกระเทิน มี FC คอมเมนต์มาสอบถามพ่อบอกว่า กระเทินคำว่ากระเทินน่ะมันแปลว่าอะไร
มันก้ำกึ่ง มันไม่พอดี มันไม่ มันอยู่ตรงกลางอะนะ
เออ
จะเยอะก็ไม่เยอะ
จะน้อยก็ไม่น้อย นะครับ
มันกระเทิน
มันกระเทินเหมือนตกฝนตกนี่จะแรงก็ไม่แรง
ตกพอกระเทิน
ตกพอกระเทินนะครับนี่ <laughs> นะมันก้ำกึ่งเนาะทุกท่าน นี่
แต่
เห็นไหมตรงนี้นั่งเฝ้าอยู่นะดูฝน มันแบบนี้นะครับ FC นี่ฝนตกนี่พอดินลายๆนี่พวกเราก็จะเรียกว่าเอ้ยตกพอกระเทิน เนาะ
อย่างกินนั่นกินนี่แล้วกินไม่อิ่มก็วันพอกระเทินนะ
มันน้อย
มันน้อยมันพอกระเทิน
มันอยู่ก้ำกึ่ง มันก้ำกึ่ง เห็น FC คอมเมนต์มาสอบถามพ่อนี่แหละ ในคลิปเมื่อเช้าพ่อว่าจะเข้าไปนอน พ่อว่าจะเข้าไปนอนแล้วโอ้มันกระเทิน <laughs> เพราะว่ามันตี 5แล้วเนาะ พ่อก็เลยนึ่งข้าวเมื่อเช้านี่ FC ก็เลย สงสัย คำว่ากระเทินน่ะ มันแปลว่าอะไร นะครับ <laughs> เอาก็
หลังจากเข้าห้องน้ำ4 ครั้ง5 ครั้งตอนหัวค่ำ เจ้าก็กินข้าวเสร็จเนาะ แล้วเขาก็เที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละ
เหรอ
แล้วก็ ออกมานอนที่เป จนถึง ตี 1บ่หรือเที่ยงคืนนี่แหละ
FC เป็นห่วงอยู่นะ FC เป็นห่วงแม่
ขอบคุณ
นี่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องตอนนี้ นั่งไม่ได้นะนอนอย่างเดียว
มันเมื่อยอะไร
<laughs> นะ
จนเหมือนแข้งขาจะหลุดนี่ละ แล้วทีนี้เนี่ย เข้าไปนอน ก็ยังเจ็บท้องอยู่
ยิ่งเมื่อวานอากาศมันร้อนด้วย FC บอก
โอ้แต่ก่อนเขาก็กินแค่มะม่วง
เหรอ FC บอกว่ากินอะไรนะคำนึง
กินทั้งมะม่วงกินทั้งส้มตำ
รู้ คำนึงด้วย
ก็ไม่เห็นเป็นอะไร
ก่ อนจะกินนะต้องคำนึง อันนี้เราเห็นอะไรไม่ได้เอาเข้าปากอย่างเดียว ว่าแต่กูได้กินก็พอใช่ไหม
แต่ก่อนมันไม่เป็นอะไรเนาะ เหมือนมันเป็นพายุหมุนที่ไส้น่ะนะ
เหรอ
นอนไม่ก็ได้
นอนอย่างนั้นเลยเหรอ
นอนทับหมอนไว้
เมื่อคืนนี่ออกมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ผู้เดียว
คนเดียว ไม่น่าเห็นอะไรใต้ยากันยุง
ยากันยุง
เพราะว่าเข้าไปนอนอยู่ที่ห้องน่ะ
นอนไกล
ออกไปเข้าห้องน้ำไม่ทัน <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเปิดประตู2ชั้น <laughs> ดีนะไม่เป็น <laughs> นอนอยู่ในห้องน้ำ
ไม่เอาเก้าอี้ไว้นั่งห้องน้ำเนาะ แล้วก็เข้าห้องน้ำตลอดจนเจ้าไปกรีดยางก็รู้อยู่
นี่แหละ ที่แม่บอกว่าให้พ่อไป ส่องแมงขนุนมาคั่วหน่อย ยิ่งแมงขนุนกินใบมะขามนี่ว้ายไม่เอา พ่อเคยกินแล้วเจ็บท้อง นะพี่น้อง FC ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เป็นห่วงแม่มาต่อยนะครับตอนนี้ อาการนะครับ
เรียกไอเดียไอเดียก็ไม่ได้ยินนะเมื่อคืน
อาการก็ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ดีขึ้นอยู่แต่มันเมื่อยนะ
แต่มันเหนื่อย นะครับ <laughs>
เรียกไอเดียก็ไม่ได้ยินเรียกพ่อก็ไม่ได้ยินเอากูตายคนเดียว
ตั้งแต่เมื่อคืนนะ ได้กินข้าว กี่คำก็ไม่รู้
กินข้าวผัดกับไอเดียนั่นแหละ
กินข้าวผัดกับไอเดียเนาะทุกท่าน <laughs> ต่อไปก็
กินอีก
กินอีกเหรอ เมื่อคืนนี้ว่าจะชวนไปหาหมออยู่นะ ดูแล้วเที่ยวเข้าห้องน้ำ
ไปหาหมอก็ไม่ถึงหมอหรอก
ไม่ได้กินอ่อมหนูกับพ่อเลยเมื่อคืนนี้
ไปหาหมอก็ไม่ถึงหมอ
มันจะออกก่อน
ได้แวะข้างทาง
<laughs> มันจะไม่ข้างทาง โอ้
มันจะได้ลงไปเข้าห้องน้ำข้างทางนะ
พี่น้องลม ดูนี้ โอ้โหทางมากกกอกครับพี่น้อง FC โอ้ นู่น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 ทางกกอกเลื้อยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สงสัยจะได้ไปซองอึ่ง มาเด้อตกแรงๆเด้อ โอ้ทางภูหลวงก็กึบมาอีกแล้ว นะครับพี่น้องนุ่น โอเคครับพี่น้องประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับ